มาตุภูมิบ้านเกิดเมืองนอนครับท่านผู้ชม ย้อนรอยถอยหลัง กลับมาดูของชีวิตเมยมณี
ขอเดชะฟ้าหญิง ก้าหม่อมฉันราชครูนี้เป็นห่วงองค์ราชบุตรมังโปซะเหลือเกินยังเด็กนะแต่มีใจที่กล้าหาญออกไปทำศึกทำสงคราม
ลูกของเราน่ะเก่งเก่งอยู่แล้ว
ทั้งเก่งทั้งแกร่งเลยพระยาค่ะฟ้าหญิง
แน่นอนเราเนี่ยนะนอนใจ
อีกไม่นาน
เพราะยังไงมังโปเนี่ยก็เป็นเด็กที่สุดยอดอย่างอัจฉริยะ
ใช่ เป็นองค์จอมกษัตริย์สืบต่อแผ่นดินพม่าแน่
เฮ้ยเจ้าแม่
เสด็จแม่
เป็นอะไรลูกหนู
หนูไม่ยอมนะเสด็จแม่
ใครแกล้งอะไรลูกบอกแม่มาเดี๋ยวแม่จัดการให้หมดเลย
เสด็จพ่อยกกองทัพไปเจอเด็กคนหนึ่งชื่อทีคาวุ เสด็จพ่อ นำมันมาเลี้ยงอยู่ในแผ่นดินแล้วไม่รักต้องกระหม่อมแล้ว
เป็นความจริงเหรอเนี่ย
จริงเด็จแม่
ขอเดชะองค์ฟ้าหญิง ดังที่ก้าหม่อมชั้นราชครูเคยทำนายทายทักดวงชะตาองค์ราชบุตรมังโปพร้อมด้วยแผ่นดินพม่า อีกไม่นานองค์ราชบุตรจะได้เป็นองค์จอมกษัตริย์สืบแผ่นดินแต่ถ้าหากมีองค์ราชบุตรเพิ่มขึ้นภายในแผ่นดินพม่า ดวงทั้งสองพระองค์จะต้องเป็นดวงที่คาดกันหากมีคนใดคนหนึ่งอยู่อีกคนนึงจะต้องจากไป แต่การจากไปนั้นหม่อมชั้นสุดที่จะคาดเดาว่าจะจากเป็นหรือจากตายอยู่ที่บุญภาวาสนากรรมเก่าของตัวสองพระองค์ทำมาพะยะค่ะ
ฉันจะให้เรื่องที่ราชภูมิทำนายมามันเกิดขึ้นจริงไม่ได้ ตอนนี้ มันอยู่ที่ไหนพาแม่มาอยู่นี่เลย
อยู่ในตำหนักเสด็จแม่
สร้างความไม่พึงพอใจให้กับองค์หญิงเมยมณี
ไปกับเรา
จะเอาสายเลือดของคนไทยเข้ามาชุบ